สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui-uk-supon channal นะคะ วันนี้นะคะก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทั้งไทยแล้วก็ UK นะ ขอบคุณที่ติดตามชม FC ปุ้ยตลอดมานะคะ วันนี้ปุ้ยก็มาแต่งหน้านะ มาแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย ใครสนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปคลิกเข้าไปดูใน FB สุพรเออร์วินได้นะคะ แล้วก็ส่งข้อความทิ้งเอาไว้เดี๋ยวปุ้ยตอบกลับไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ ปุ้ยก็จะเริ่มจากครีมนะคะ ตัวนี้นะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงตัวนี้นะคะ ปุ้ยก็จะลงเป็น <coughs> เป็นลิปนะ หาดูได้ที่เทสโก้นะคะ ในบูธนะคะ ก็มีนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะลงครีมรองพื้นนะ ครีมรองพื้นนะคะ ก็ปืดนะคะ ก็ใส่เลยนะคะ เสร็จนะคะ ปุ้ยก็เกลี่ยหน้านะคะ เกลี่ยขวาแล้วก็ไปซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ลงมาที่คอนะ อย่าลืมนะคะ ลงคอด้วยเด้อ ค่ะ ต่อไปนะ ปุ้ยก็จะลงแป้งพับนะคะ ปุ้ยลงแป้งพับนะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเกลี่ยนะ ให้เข้าหน้านะคะ <coughs> ต่อไปจ้า ต่อไปปุ้ยก็ลงแป้งฝุ่นเลยนะ ลงแป้งฝุ่นนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ปุ้ยก็จะลงที่คิ้วนะ ลงที่คิ้วก่อนนะจ๊ะ เห็นไหม มันไกลไปหรือเปล่า โอเคนะคะ ก็เขียนลงไปเลยเนาะ แล้วกะให้มันอยู่ที่ขอบปลายจมูกนะ ก็ลงเลยนะคะ <coughs> เสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้ปุ้ยลงตัวนี้นะ นะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ นะคะ สำหรับวันนี้ Pui-uk Supon Channel ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย